กันด้วยนะครับคือแบบ ผมต้องไปนั่งอัดโดยใช้นี้ บันทึกหน้าจออ่ะ คือให้อัดอย่างนานนะผมจะบอกให้ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายเอาก็แล้วกันนะครับ ว่า trick อะไรเป็น trick อะไรบ้างนะครับ นี่ใช่ trick แรกนี่น่าจะ trick แรกแน่เลยครับ ซึ่งมันไม่มีเสียงอะไรเลยผมจะบอกให้ เราจะข้ามขั้นตอนไปก่อนนะคะ โอเคขั้นตอนที่ผมออกมาเล่น คือผมเล่นใน ในมือถือนะโทรศัพท์เนี่ยมันชอบกระตุกแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจอะ เวลามาดูคลิปวิดีโออะ กระตุกโคตรจะบอกให้ คือแบบ ผมลืมแล้วผมผมจะทำ เช็ครอบที่สองอะผมลืมว่าทำยังไงเว้ย เนี่ยก็แบบกดสเก็ตบอร์ดแล้วก็ กดลงอะ ผมพลาดอะเออเหมือนกับทำพลาดแต่พอกระโดดขึ้นปุ๊บ โอ้โคตรเท่ ก็พอหลังๆผมก็ทำไม่ได้ละผมลืมทำยังไง <laughs> จะทำอีกทริคหนึ่ง ดันมาทำได้อีกทริคหนึ่งโอ้นี่เรางงเลย ให้คุณผู้ชมนะครับเอาปืน เอาปืน เอ็ม โฟร์ มาครับ คือจริงๆเอาปืนอะไรมาก็ได้ คือมันจะไปกินการบันทึกแบบเล่นในโทรศัพท์แบบ นี่ครับเราสามารถกดแบบนี้ได้เลยอะถ้าเกิดแบบว่า เวลาจะกดท่าไหนแล้วก็เอาไอเนี้ยไปตั้งไว้ที่ท่านั้นเลย คือแบบโคตรดีดูเยอะดู ก็ ทริคนี้น่าจะรวมกันหลายๆทริคเลยนะ ผมว่า แล้วก็ทริคนี้นะครับเป็นการแบบ ซ้อมหญิงนั่งตั้งไอวอลใน ในแบบหน้ารอเกมอ่ะเออนั่นแหละ คือแบบ มันดีมากนะมันจะบอกให้ แบบแบบแบบ แบบนะ นี่ครับนี่เป็นไง เพียงแค่คุณมีไอ้ที่ตั้งแบบแจกเงินแจกเพชรอะไรแบบนี้คุณก็สามารถทำได้นะ โอ้ยกระตุกเกินบางทีก็เนาะ คือมันจะเป็นสองทริครวมกันเลยนะครับ ก็ไปดู ก็ประมาณผ่านไปสามทริคแล้วก็ไอ้นี่ทริคที่สี่กับทริคที่ห้านะครับ ทริคที่สี่ก็จะอยู่ทางด้านของเกาะแก้วนะ มันจะข้ามเลยนะครับ เพียงแค่คุณมีไอวอลสองถึงสามลูก ซึ่งผมจะให้ดูช็อตที่แบบ คือแบบผมยิงโดนหัวแบบ แบบผมนี่แบบโคตรงงอ่ะอ๋อผมไม่ได้อัดตอนนะ คือผมโดนกับระเบิดด้วยนะประเด็นหลักอะ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ คือผมเจอคนเว้ยตอนนั้นอะ เสียหลักเลยอะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมตั้งไอวอลประมาณสองลูก นะครับ ก็ประมาณเท่าประมาณนั้นนะครับ ซึ่งแบบโทรศัพท์แบบโอ้กระตุกเกินเวลาอัดคลิปแบบนี้ คือแบบผมอัดอัดอยู่เอ้า แบบมันไม่อัดให้อ่ะ ผมต้องไปหาวิธีละ คือรอบแรกมาอัดให้ได้ดีนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นให้เพราะว่าเน็ตหาย เน็ตหายแบบงงๆด้วยนะประเด็นหลักอ่ะ จะบอกให้ ซึ่งผมเจอคนเนี่ยนะเฮ้ย ก็ทีนี้ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นะ เดี๋ยวนะผมขอดูคลิปนี้ก่อนว่ามันมีกี่ทิก สองทิกนะก็นั่นแหละเนาะก็สองสองหนึ่ง โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye ก็ผมอัดก็แบบ อัดอย่างน่าตอนนี้ก็สี่ทุ่มเป็นนาทีละบ๊ายบายพรุ่งนี้เรียนด้วย